สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกาชาแล้วกันนะครับสุ่มแม่งทั้งหมดสามตู้เลยครับ ก็ไล่ตั้งแต่เห็นก็บอกตู้แบบไม่เกลือนะครับแล้วก็ตู้เกลือ แล้วก็ตู้โคตรเกลือครับเดี๋ยวอ่ะไปดูเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้คลิปนี้ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ครับผมติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเคผมมาเช็คใบอ่ากาชานิดนึงนะครับ สีฟ้ามีเก้าสิบสุ่มได้สามครั้งนะครับแล้วก็ สีส้มๆอีกสี่สิบได้ครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็สีแดงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ หกครั้งครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตู้ ที่เขาว่ากันว่าไม่เกลือนะฮะ เดี๋ยวดูของก่อนโอ้เป็นของกาชานะฮะ โอ้ของดีๆนะนะ ไม่น่าเกลือนะครับรอบนี้ อ่ะจัดไปครับสามสิบหนึ่งครั้งครับ เห็นเขาว่าผมไม่เคยสุ่มเลยนะไอ้ตู้เนี้ย แล้วใบไอ้เนี้ยได้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ของดีเถอะ อุ้ยอะไรอะ อะไรอะโบนัสกลาสนะครับผมเดี๋ยวไปเช็คก่อน มันเป็นโบครับน่าจะเป็นส่วนหัวหรือเปล่า อ๋อเป็นส่วนหลังเหรอทำไมมันเป็นส่วนหลังอะ เอ็ม เดี๋ยวก่อนขอเช็ครูปภาพสิ อ๋อเป็นโบยักษ์ครับก็เลยที่หลังเนาะน่าจะเป็นของสาย damage ทางเวทนะครับ โอเคเราไม่ได้ใช้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ในสมุดคู่มือผจญภัยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตู้กาชาสีเหลืองกันบ้างนะ เป็นพวกกาชาเครื่องประดับนะครับ สุ่มได้สามครั้งนะเดี๋ยวลองดูกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู อะไรอะ Seaside Story ก่อนนะครับ อืม auto attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับ auto attack ครับโอเค จัดไปครั้งที่หนึ่ง โอ้ยอะไรวะ Mountain Dew Shark นะฮะ มันคืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูในกระเป๋าหน่อย ของดีหรือเปล่านะครับ มันคืออ๋อส่วนหลังนะครับ อ๋อโดนเผาปลา ลบสามตีเผาปลาบวกสามนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อาวุธกาชาที่ดีที่สุดนะฮะไอของกาชานะฮะตุ่ม อะไรวะน่ะซิปปี้ซัมเมอร์ผมเมื่อกี้ก็ลืมดูชื่อได้มันชื่ออะไรก็ผมก็ไม่ได้ดูนะฮะโอเคเดี๋ยวผมสุ่มทีเดียวเลยแล้วกันแล้ว อ่าค่อยไปดูทีเดียว อะไรเนี่ย กลิ่นมะนาวหอมสดชื่นเฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ไม่ปลาหมึกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไง ไอ้เชี่ย ได้ครับ auto attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฮิตลบสามสิบ critical สามสิบนะครับโอ้โห ได้เลยครับไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลา อุ้ย โคตรฟลุกอะฮะเดี๋ยวใส่เลยครับ โอ้โหแล้วผมเล่นผมเล่น Knight สาย AGI ก็คือ auto attack ด้วยครับโอ้โห ฟันมันละมึงคราวนี้ เอาไม่คิดว่าจะได้นะครับ โอ้โหปลาหมึกน้อยนะครับผม ทริปปี้ซัมเมอร์นะเมื่อกี้ชื่อมันนะ ประสิทธิภาพมันก็คือ เอ ที เค Auto Attack ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ อ่า Critical ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Hit ลบ สามสิบ นะครับอาจจะตีวืดไปหน่อยแต่ว่าตีแรงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตู้กาชาตู้สุดท้ายกันนะครับ เห็นก็ว่าตู้นี้โคตรซุปเปอร์เกลือนะครับจริงหรือเปล่าอย่าไปดูกันครับ นี่ครับอยู่ตรงกลางพาเทล่าครับหลายคนน่าจะรู้ดีนะผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มหรอก โอเคจัดไปครับ สุ่มได้หกทีนะ หกครั้งนะครับผมจัดไปครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อน ไป จุ่ม แหสไตล์วอเชอร์มามาทำไมเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนผม ต่อมาครับผมรอบที่สองอะไรวะเนี่ย Oracle Dust Gift Box นะฮะ น่าจะเป็นกล่อง Oracle Dust ครับโอเคต่อเลยครับ อะไรอ่ะเฮ้ยได้โคเชตครับโคเชตความรักสไตล์ฟลอด คืออะไรวะ อ๋อมันเป็นใบแรกครับ อันนี้เป็นกล่อง Oracle Dust นะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบแรกนะกดใช้ดูก่อนนะครับ อ๋อสะสมครบห้าใบนะครับก็ไปแลกคูปองเลือก costume นะครับโอ้โอเคเหมือนกันนี่ แต่มันหายากนะน่าจะได้จากตู้กาชาละมั้ง นะครับผมถ้าใครรู้วิธีได้เยอะก็คอมเมนต์แชร์กันมาบอกได้แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อกันเลยครับรอบที่สี่ จัดไปครับจะหมดละ ตึม หมดละคอยโอ้โหไปเอาในกิวก็ได้มั้งกล่องเนี้ย ขอโทษ อ่ะไปครั้งที่ห้าครับ ตุ่ม อ่าได้โค้ชเชดครับ สองใบแล้วครับโอเคก็ยังดีนะครับ โอเคครั้งสุดท้ายแล้วครับปิดฉาก นะครับผม อะไรวะเนี่ยโอ้โห Oracle Crystal ครับเมื่อกี้ Oracle Dust รอบนี้ Oracle Crystal โอเคเดี๋ยวไปเปิดเปิดใช้ให้หมดแล้วกัน อีกสามใบนะนี้ อ่ะโอเคครับผม ก็มาด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนุกขำๆนะครับก็ชื่นชอบก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้กันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซีอูเกนสวัสดีครับ